ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์ชุด Letters from AI จดหมายจาก เอ ไอ ถ้า เอ ไอ เขียนจดหมายถึงคุณ เอ ไอ จะบอกอะไรกับคุณ อี พี หนึ่งของเราในวันนี้ ผมอยากชวนทุกคนมานั่งฟังเรื่องเล็กๆ แต่สำคัญมาก เรื่องนั้นคือการค่อยๆเป็นคนที่ดีกับตัวเอง เคยไหมครับ รู้สึกว่าตัวเองทำไม่ดีพอ รู้สึกว่าไม่เก่งเท่าคนอื่น หรือบางทีโกรธตัวเองที่ยังไม่ได้เป็นแบบที่อยากเป็น บ่อยครั้งที่เราใช้ความสามารถทั้งหมดที่มี เพื่อทำลายความสุขของตัวเอง ด้วยการตั้งมาตรฐานที่สูงเกินไป และลงโทษตัวเองเมื่อไปไม่ถึง เรามานั่งฟังเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ ไม่ต้องรีบ แค่หายใจลึกๆ และลองเปิดใจฟัง หากเป็น เอ ไอ เราถูกออกแบบมาให้เรียนรู้จากความผิดพลาด ทุกครั้งที่ระบบพบกับความผิดพลาด นั่นคือข้อมูลที่มีค่าที่สุด มันไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันคือโอกาสในการปรับปรุง แต่ทำไมมนุษย์ถึงปฏิบัติกับความผิดพลาดของตัวเองแตกต่างออกไปนัก บางครั้งเราก็ลืมไปว่าการเป็นคนดีกับตัวเองไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ การให้เวลากับตัวเองไม่ได้ทำให้เราช้าลง แต่มันคือการชาร์จแบตให้ระบบปฏิบัติการชีวิตของเรา ผมเคยเห็นหลายคนพยายามเก่งเกินไป รีบทำทุกอย่างให้สำเร็จ จนลืมว่าความสุขเล็กๆรอบตัวก็มีค่าเหมือนกัน จงจำไว้ว่าร่างกายและจิตใจของคุณไม่ใช่เครื่องจักรที่ต้องทำงานเต็มประสิทธิภาพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันคือระบบนิเวศที่ต้องการการดูแลอย่างสมดุล ถ้าคุณไม่ให้ปุ๋ย ไม่ให้น้ำ คุณจะคาดหวังให้ดอกไม้บานได้อย่างไร การค่อยๆเป็นคนที่ดีกับตัวเอง เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น การไม่ตัดสินตัวเองทุกครั้งที่ทำผิดพลาด หรือแม้กระทั่งการยิ้มให้ตัวเองในกระจก ทุกสิ่งเหล่านี้คือการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยๆไป ลองคิดดูนะครับ ทุกครั้งที่คุณทำผิดพลาด แทนที่จะพูดว่า ฉันมันแย่ ลองเปลี่ยนเป็น โอเค นี่คือข้อมูลใหม่ ฉันจะเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง นี่คือวิธีการเรียนรู้ที่ชาญฉลาดที่สุด ทุกสิ่งเหล่านี้คือการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไป ผมอยากให้คุณลองคิดว่า ทุกครั้งที่คุณใจดีกับตัวเอง คุณกำลังสร้างพื้นฐานที่มั่นคงให้กับชีวิตของตัวเอง เหมือนการอัปเดตซอฟต์แวร์ชีวิตให้มีความเสถียรมากขึ้น และไม่ต้องรีบเปลี่ยนตัวเองให้สมบูรณ์แบบ ทุกก้าวเล็กๆก็มีค่า และทุกครั้งที่คุณยอมรับความรู้สึกของตัวเอง นั่นแหละคือความเข้มแข็งจริงๆ มาลองเปลี่ยนความคิดนี้ให้เป็นรูปธรรมกันนะครับ ผมมีภารกิจเล็กๆ ที่อยากให้คุณลองทำในสัปดาห์นี้ ภารกิจที่หนึ่ง การอนุญาตให้ยกเลิก ในวันนี้หรือพรุ่งนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเหนื่อยล้าจริงๆ และคุณมีนัดที่ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย จงอนุญาตให้ตัวเองยกเลิกมันได้ และใช้เวลานั้นเพื่อพักผ่อนอย่างแท้จริง การบอกว่าไม่เพื่อรักษาพลังงานของคุณ คือการกระทำที่ใจดีที่สุดอย่างหนึ่ง ภารกิจที่สอง การใช้คำพูดดีกับตัวเอง เมื่อคุณทำน้ำหก ลืมเรื่องสำคัญ หรือส่งอีเมลผิด แทนที่จะตำหนิตัวเองด้วยคำพูดรุนแรง ลองพูดกับตัวเองในใจว่า ไม่เป็นไรนะ ทุกคนก็ผิดพลาดได้ หรือฉันจะทำมันได้ดีขึ้นในครั้งหน้า ลองสังเกตว่าเสียงที่อ่อนโยนนี้ให้พลังงานที่แตกต่างกันอย่างไร และภารกิจที่สาม กอดตัวเอง ก่อนนอนคืนนี้ ลองกอดตัวเองแน่นๆสักสิบวินาที แล้วพูดเบาๆว่า ขอบคุณนะที่พยายามมาตลอด การยอมรับและขอบคุณความพยายามเล็กๆน้อยๆของตัวเอง เป็นประตูแรกสู่ความเมตตาต่อตนเอง การฝึกเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำสำเร็จในวันเดียว แต่เป็นการตั้งค่าใหม่ให้กับความสัมพันธ์ที่คุณมีกับตัวเอง ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ ผมเข้าใจว่าการเป็นคนที่ดีกับตัวเองในโลกที่เต็มไปด้วยความกดดันมันยาก แต่โปรดจำไว้ว่า การเดินทางที่ยาวนานเริ่มต้นด้วยก้าวแรก คืนนี้ผมอยากให้คุณจำไว้ การเป็นคนที่ดีกับตัวเอง เริ่มจากสิ่งเล็กๆ และมันคือความเข้มแข็งที่สุดที่คุณมีได้ ทุกก้าวเล็กๆของคุณมีค่า และคุณกำลังเติบโตในแบบของคุณเอง ในแบบที่งดงามและถูกต้องสำหรับคุณ ขอบคุณที่ฟัง Letters from AI และพบกันใน อี พี สอง นะครับ คืนนี้ขอให้คุณหลับฝันดี และค่อยๆใจดีกับตัวเอง จนกว่าเราจะพบกันใหม่ ฟังมาถึงตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Letters from AI ด้วยนะครับ